สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะนำเสนอรายงานเรื่องข้อพิพาทในที่ดินเกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์ค่ะ การครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 บัญญัติว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปีไซร้ท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ ในคดีนี้นะคะ ผู้ร้องต้องการขอกรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ เมื่อที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ ผู้ร้องจึงต้องทำการครอบครองที่ดินดังกล่าวเป็นเวลา 10 ปีขึ้นไปจึงสามารถใช้สิทธิ์ตามมาตรานี้ได้ คดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ร้องยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องจากผู้ร้องได้ซื้อที่ดินแปลงพิพาทมาจากนางนอในปี 2539 และได้เข้าทำประโยชน์โดยการทำนาตั้งแต่ปี 2539 มาจนถึงปัจจุบัน และในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ มีเหตุที่จะมีการเวนคืนที่ดิน ผู้ร้องจึงต้องการเวนคืนที่ดิน เมื่อไปติดต่อกับพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานเจ้าหน้าที่จึงแจ้งว่า ในการจะเวนคืนที่ดินนั้นจะต้องมีเอกสารสิทธิ์ แต่ผู้ร้องไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เนื่องจากในการทำสัญญาซื้อขายระหว่างผู้ร้อง นางยอ และนางนอในปี 2539 ข้างต้นนั้น ไม่ได้มีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เมื่อไม่ได้มีการกระทำดังกล่าว การซื้อขายระหว่างผู้ร้องนางยอและนางนอ จึงตกเป็นโมฆะเพราะไม่ทำตามแบบของมาตรา 456 กรรมสิทธิ์ในที่ดินจึงไม่ตกเป็นของนางยอ นางยอเมื่อต้องการกรรมสิทธิ์ จึงต้องมาฟ้องต่อศาลเพื่อขอกรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ ศาลชั้นต้นยกคำร้องโดยให้เหตุผลดังต่อไปนี้ค่ะ
เหตุที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกฟ้อง ประเด็นที่หนึ่ง ที่ดินแปลงพิพาทมีชื่อนางนอเป็นผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ตามสำเนาโฉนดที่ดิน เมื่อผู้ตรวจสอบทางทะเบียนพบว่าเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2534 นางนอได้นำที่ดินไปขายฝากให้แก่บริษัทจำกัด ปรากฏตามสารบัญจดทะเบียนด้านหลังสำเนาโฉนดที่ดิน และสำเนาหนังสือสัญญาขายฝากที่ดิน นางนอเจ้าของที่ดินได้ขายฝากที่ดินให้แก่บริษัทจำกัด ในราคาซื้อขาย 65,000 บาท โดยมีกำหนดเวลาไถ่ 6 เดือนไม่ปรากฏว่านางนได้ใช้สิทธิไถ่ภายในเวลากำหนด นางนย่อมหมดสิทธิไถ่ที่ดินย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท การยึดถือครอบครองที่ดินของนางนภายหลังการขายฝาก ต้องถือว่ายึดถือครอบครองแทนบริษัท และนางนไม่มีสิทธินำที่ดินไปขายให้แก่ผู้ร้อง ประเด็นที่สอง แม้ผู้ร้องจะซื้อและยึดถือครอบครองที่ดินมาตั้งแต่ปี 2539 ผู้ร้องก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองที่ดินโดยอาศัยสิทธิของนางน อันเป็นการยึดถือครอบครองแทนบริษัท มิได้ยึดถือไว้เพื่อตน เมื่อไม่ปรากฏว่าผู้ร้องแสดงเจตนาเปลี่ยนแปลงการยึดถือครอบครองต่อบริษัทว่าจะยึดถือเพื่อตน ถือว่าเป็นการยึดถือครอบครองแทนบริษัท ประเด็นที่สาม พฤติการณ์ของผู้ร้องที่เคยติดต่อบริษัทเพื่อขอไถ่ถอนที่ดินเป็นการยอมรับสิทธิของบริษัทว่ามีสิทธิดีกว่าตน ดังนี้แม้ผู้ร้องจะครอบครองที่ดินมานานเพียงใด ผู้ร้องก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ ที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 จากเหตุดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมานั้น ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกฟ้อง ค่าฤชาธรรมเนียมตกเป็นพับ
เมื่อศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้อง ผู้ร้องจึงยื่นคัดค้านต่อศาลอุทธรณ์ผ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นต่อศาลอุทธรณ์ภาค 4 โดยแบ่งออกเป็น 3 ประการ ดังนี้ ประการแรก การครอบครองที่ดินของนางสาวยอไม่ได้เป็นการครอบครองโดยอาศัยสิทธิ์ของนางนอที่ครอบครองแทนบริษัท เนื่องจากการทำสัญญาซื้อขายระหว่างนางสาวยอและนางนอไม่ได้มีการจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ สัญญาซื้อขายจึงเป็นโมฆะ เมื่อทางทะเบียนพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์จึงถือว่าผู้ร้องครอบครองที่ดินซึ่งเป็นของบุคคลอื่นโดยเจตนาเป็นเจ้าของ ดังนั้นการเข้าครอบครองทำประโยชน์ของนางสาวยอผู้ร้อง จึงไม่ได้เป็นการเข้าครอบครองทำประโยชน์โดยอาศัยสัญญาซื้อขาย แต่เป็นการที่ผู้ร้องได้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทโดยความสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นเวลานานกว่า 18 ปีเศษ ผู้ร้องจึงได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ 1382 ประการที่ 2 ที่ศาลวินิจฉัยว่าผู้ร้องไม่สามารถแสดงเจตนาเปลี่ยนแปลงการยึดถือการครอบครองต่อบริษัทจำกัดว่าจะยึดถือเพื่อตน เพราะผู้ร้องไม่เคยทราบมาก่อนว่าที่ดินพิพาท ได้นำไปขายฝากไว้กับบริษัทใด ในตอนที่ผู้ร้องติดต่อกับเจ้าพนักงานจนทราบความ ก็เป็นเวลาที่ผู้ร้องครอบครองที่ดินมาเกิน 10 ปีแล้ว และมาทราบภายหลังว่าที่ดินพิพาทมีการขายฝากไว้กับบริษัท ผู้ร้องจึงไม่ได้ครอบครองแทนบริษัทในวันที่ผู้ร้องต้องบอกกล่าว ประการที่ 3 ที่ศาลวินิจฉัยพฤติการที่ผู้ร้องเคยติดต่อบริษัทจำกัดเพื่อขอไถ่ถอนที่ดินว่าเป็นพฤติการที่ผู้ร้องยอมรับสิทธิของบริษัทว่าดีกว่าตน เป็นเพียงการทำให้ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินอย่างสมบูรณ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ร้องครอบครองที่ดินพิพาทโดยเจตนาเป็นเจ้าของ ไม่ใช่การที่ผู้ร้องมีเจตนายอมรับว่าสิทธิของบริษัทดีกว่าตน เมื่อบริษัทไม่ดำเนินการให้ผู้ร้องได้ ผู้ร้องจึงต้องมาแสดงใช้สิทธิทางศาลเพื่อให้ผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ 1382 ด้วยข้อเท็จจริงและกฎหมายตามที่ผู้ร้องได้ ประธานกราบเรียนมาแล้วทั้งหมด ขอให้ศาลได้โปรดพิพากษากับคำสั่งศาลชั้นต้น มีคำสั่งให้ผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน โดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หลังจากผู้ร้องได้ขอให้ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ได้โปรดพิพากษากลับคำสั่งศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ภาค 4 มีคำพิพากษาสรุปดังต่อไปนี้ จากที่ปรากฏในข้อเท็จจริง ที่ดินตกเป็นของบริษัทจำกัดตามสัญญาขายฝาก และการทำสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างนางนและย ไม่ได้ทำหลักฐานและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ การซื้อขายนี้ย่อมเป็นโมฆะ แต่ไม่ว่าที่ดินจะเป็นของนางนผู้ขายหรือไม่ การซื้อขายที่ดินระหว่างนางนและนางยก็ถือเป็นเสียเปล่า บทบัญญัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 องค์ประกอบสำคัญคือ ต้องเป็นการครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น โดยที่ผู้ครอบครองนั้นไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของผู้ใด ข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าผู้ร้องได้ครอบครองทำประโยชน์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 จนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีผู้ใดโต้แย้งคัดค้าน และมีการร้องขอต่อศาล กระทั่งมีการไต่สวนตามระเบียบแล้วดังนี้ การกระทำของผู้ร้องเป็นการกระทำโดยเจตนายึดถือเพื่อตนด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ไม่ใช่การยึดในลักษณะครอบครองแทนบุคคลอื่น การที่ผู้ร้องติดต่อไปขอไถ่ถอนที่ดินจากบริษัทจำกัดนั้น ไม่ใช่การยอมรับว่าบริษัทมีสิทธิดีกว่าตน เพราะในขณะนั้นผู้ร้องครอบครองเกินกว่า 10 ปีแล้ว เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ดังที่วินิจฉัยข้างต้นว่า ที่ดินพิพาทตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องแล้ว ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องขอ จึงไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลอุทธรณ์ภาค 4 อุทธรณ์ของผู้ร้องฟังขึ้น ผู้พิพากษากลับว่า ที่ดินตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1382 ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสองศาลให้เป็นพับ
บทวิเคราะห์ของคณะผู้จัดทำ คณะผู้จัดทำวิเคราะห์ตามมาตรา 1382 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในเรื่องการครอบครองปรปักษ์ และเห็นว่าการครอบครองปรปักษ์นี้ หลักสำคัญของการครอบครองปรปักษ์คือ ต้องมีการยึดถือเพื่อตนอย่างเปิดเผยโดยเจตนาเป็นเจ้าของ และต้องเป็นการยึดถือทรัพย์สินของผู้อื่น ผู้อื่นนี้ผู้ครอบครองไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นผู้ใด ดังนั้น แม้มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าการซื้อขายที่ดินระหว่างนางยอและนางนอเป็นโมฆะ เพราะไม่ได้ทำตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 456 ซึ่งเป็นผลให้สัญญานั้นเสียเปล่า และมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท เมื่อองค์ประกอบสำคัญไม่ใช่การที่ผู้ครอบครองนั้นจะต้องรู้ว่าเจ้าของที่ดินคือผู้ใด ดังนั้นจึงไม่ทำให้นางยอเสียสิทธิ์ในการร้องขอต่อศาลเพื่อขอแสดงกรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ ต่อมาเมื่อปรากฏว่านางยอได้ยื่นคำร้อง และศาลได้ประกาศนัดไต่สวนตามระเบียบแล้ว ก็ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดมาโต้แย้งคัดค้านการครอบครองที่ดินของนางยอ ดังนี้ นางยอ จึงได้สิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ นางยอสามารถร้องขอต่อศาลเพื่อให้แสดงกรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1382 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้